สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พามาติดตามรับชมกันต่อพี่น้องที่บ่อบ้านผาแดงครับ โอ้เร่งงานสุดๆครับ ร็อกกี้อาจารย์เต๋านางพญาหัวขาว นี่ครับกองทัพรถบรรทุกทั้ง10 ล้อทั้ง6 ล้อครับ โอ้ นะครับเร่งรีบสุดๆครับนี่ฝนก็จะมาแล้วครับ นี่ครับดูบรรยากาศรอบๆครับนี่ ฝั่งนู้นดึง slope นะครับ ปรับดงปรับดินอะไรเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับนะ เหลือมุมนี้เพื่อนๆนี่ นะครับมุมนี้อีกนิดนึงครับนี่ใกล้แล้วใกล้เห็นหน้าเห็นหลังแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่ เทดินของสิงห์รถบรรทุกครับ มีแมคโครแล้วก็แทรกเตอร์ประจำการ3 คันครับ อาจารย์เต๋าสายหอน เรียบร้อยเลย ให้ขวดเดียวพอแจกแมคโครด้วย เอาแกะเอาอะเอาให้ ทีมงานด้วยกี่ขวดอ่ะ ใช่ เดี๋ยวที่เหลือผมเอาให้แมคโคร พี่เต๋าให้เขาเลยก็ได้ดิ เอาไว้ใน3 ขวดก็พอมั้ย นี่ซื้อM100มาฝาก สิงห์รถบรรทุกกับแมคโครครับ1 แพ็ค1 แพ็ค งบไม่เยอะจัดไป1 แพ็คพอพี่เต๋า <laughs> เอาให้แมคโครเลยเด้อบอกว่าหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์เอามาให้ว่างี้เด้อ ผมขี้เกียจเดินลงไป เอา โอ้ อะไร โอ้ งานเข้าครับ ฮึบ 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 โอเค โอ้ เกือบไม่รอดครับ ยกดำก่อน ยกดำ ยกดำ เอ็มร้อย เอ็มร้อย แจกเครื่องดื่มแมคโครหน่อยครับนี่ มา มารับเครื่องดื่มก่อน เอาให้แทรกเตอร์ด้วยเด้อ คันนั้นด้วยเด้อ พกกันไว้นะ อันนี้ผมเอาไปให้แทรกเตอร์ขวดหนึ่งมา อันนี้ผมซื้อมาให้ทีมงานนะครับ ถ่ายหลายคลิปแล้วนะครับ ซื้อเอ็มร้อยมาฝากหน่อย <laughs> ไป ไป เอาให้รถบรรทุกก็ได้ เอาเก็บไว้เลย นี่ครับ บรรยากาศหน้างานวันนี้พี่น้อง สดๆ ร้อนๆ ครับ ระวังถอยตกหลุมนะพี่ โอ้ <laughs>